แจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตตารางการจ่ายเงินน้ำท่วมสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ยังคงไม่ได้รับการจ่ายเงินน้ำท่วมตอนนี้แผนการจ่ายรวมไปถึงตารางการจ่ายเงินข้าวไร่ละ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาทต่อไร่ไม้ผลไม้ยืนต้นไร่ละ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทต่อไร่นะคะแล้วก็พืชอื่นๆอยู่ที่ สี่พันสี่สิบแปด บาทต่อไร่เพราะฉะนั้นเกษตรกรนะคะที่รอคอยการจ่ายเงินน้ำท่วมฟังทางนี้ตารางการจ่ายเงินคือจะเริ่มจ่ายตั้งแต่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะแจ้งข่าวด่วนตอนนี้มีการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมแล้วนะคะคุณผู้ชมในส่วนของตารางการจ่ายเงินแจ้งชัดออกมาเรียบร้อยแล้วจากทางธนาคารธกสจังหวัดที่ท่านรอคอยหรือไม่อำเภอสาขาตำบลที่ท่านรอคอยหรือเปล่าและในหลายพื้นที่ในส่วนของเกษตรกรได้รับการโอนเงินแล้วตั้งแต่วันศุกร์ที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และในส่วนของการจ่ายเงินอย่างต่อเนื่องในการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วม ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยังคงจ่ายเงินอย่างต่อเนื่องโอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรส่วนจะเป็นพื้นที่อำเภอไหนจังหวัดอะไรเดี๋ยวเราไปตามตารางการจ่ายเงินค่ะและอัปเดตความคืบหน้าสำหรับกรณีที่อยู่อาศัยนะคะจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมแบบเหมาจ่ายคือ ห้าพัน บาทนะคะ เจ็ดพัน บาทแล้วก็ เก้าพัน บาทซึ่งจากการจ่ายเงินล่าสุดนะคะคุณผู้ชมแหล่งข่าวแจ้งข้อมูลข่าวสารนะคะว่าในส่วนของการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมจะดำเนินการเสร็จสิ้นให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะเดี๋ยวติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนที่ได้รับผลกระทบในเรื่องของการจ่ายเงินน้ำท่วมนะคะแล้วก็น้ำท่วมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ล่าสุดค่ะมีประกาศจากทางธนาคารธกสสาขาบ้านเหลี่ยมอำเภอบ้านเหลี่ยมจังหวัดนครราชสีมาประกาศจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมแล้วนะคะด้วยกรมส่งเสริมการเกษตรได้โอนเงินช่วยเหลือในส่วนของผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินนะคะที่มีการสำรวจแล้ว เก้าร้อยหนึ่ง รายนะคะรวมวงเงินอยู่ที่ สิบห้า ล้านกว่าบาทค่ะคุณผู้ชมโอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะเริ่มกันที่วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ตำบลช่อระกา หนึ่งร้อยสามสิบสอง ราย ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ตำบลวังโพ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ราย ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ตำบลบ้านเหลี่ยมนะคะ สี่ร้อยสามสิบสาม ราย แล้วก็ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ตำบลโคกกระเบื้อง หนึ่งร้อยเจ็ด ราย รวม เก้าร้อยหนึ่ง ราย วงเงินกว่า สิบห้า ล้านบาทค่ะในส่วนของการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมนะคะจากการสำรวจลงพื้นที่แล้วก็มีการประชาคมแล้วมีการนำส่งเอกสารสำหรับวงเงินเยียวยากรณีที่อยู่อาศัย ห้าพัน บาท เจ็ดพัน บาท แล้วก็ เก้าพัน บาท ในส่วนของแหล่งข่าวนะคะแจ้งข้อมูลข่าวสารว่าจะมีการทยอยจ่ายเงินน้ำท่วมอย่างต่อเนื่องโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ให้นะคะและในส่วนของการจ่ายเงินนั้นนะคะคุณผู้ชมจะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก ส่วนพื้นที่ไหนจังหวัดไหนบ้างที่ได้รับการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมแล้ว ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้และขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากสำนักงานธกสจังหวัดนครราชสีมาด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนและสวัสดีค่ะ